ในการที่กติก พาน้องแตงโม ไปล่องเรือเจ้าพระยา อันนี้คือ สิ่งที่ผมมีการเรียกร้องว่าเทคนิคออกมาโดยผมได้มีการประสานพี่เอ็กซ์ พี่เอ็กซ์เป็นใครนั้นเดี๋ยวผมมาพูดต่อผมอยากให้ฟังเสียงของเบิร์ดเทคนิคเมื่อสามปีที่ผ่านมา ที่มีคนเข้าดู สี่จุดห้า ล้านคนซึ่งเป็นพยานหลักฐานสำคัญ ที่จะช่วยทำให้คดีน้องแตงโม สามารถที่จะ เข้าสู่คดีพิเศษได้เร็วขึ้น นี่คือเหตุผลของผมทำไมผมต้องขออนุญาตพูดคำหยาบทำไมผมต้องพูดถึงเทคเบิร์ดเทคนิคในเรื่องต่างๆนานาผมอยากให้พี่น้องประชาชนฟังครับ
อ่าจากไอ้โปรโมทเรือลำนั้น อ่าจากไอ้โปรโมทเรือลำนั้น
พี่น้องครับ นายรุต มาคอมเมนต์ว่ามีแต่เรื่องเดิมๆ จับใครไม่ได้ ไอ้รุตมึงเรามาทำไหมคดีแตงโมเนี่ยนะ วันนี้กูเสียเงินไปทั้งหมดล้านสามแสนบาท การจะจับกุมขบวนการเหล่านี้นะครับแบนหน่อย รุตเนี่ย แบนทิ้งไปเลยคือถ้าคนจะเข้ามาคอมเมนต์ผมนะครับ ไม่ต้องมาด่าผมครับ ออกไปเลยครับไม่ต้องมาฟังถ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้แคร์ใครอยู่แล้ว นะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า คุณรู้ไหมว่าผมกำลังสู้กับใคร ผมไม่ได้สู้กับตำรวจเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดนาย ผมไม่ได้สู้กับ ตำรวจ แค่หน่วยงานเดียว แต่เรากำลังสู้กับ ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับรถหรู ที่เกี่ยวข้องกับ เว็บพนันออนไลน์ที่มีตำรวจมีนักการเมือง เข้ามามีส่วนเป็น backup ให้กับกระบวนการเหล่านี้ นะเนี่ยชื่อรุดอะไรเนี่ยนะ นะครับ แบนไปเลย เลื่อนไปแล้วแบนไปคนชื่อรุด นะ ผมอยากจะบอกว่า หลายๆเรื่อง ผมใช้เวลาอดทน มาสามปี ผมยอมถูกฟ้อง โทษจำคุกรวมกันแล้วร้อยปี ถ้าผมแพ้คดีจำคุกร้อยปี แล้วก็ต้องเสียเงินค่าปรับให้กับตำรวจพวกนี้ มากกว่า หนึ่งร้อยล้านบาท ผมสู้มาถึงวันนี้สามปีมึงเข้ามาคอมเมนต์ ไฟไฟแบบนี้มึงออกไปเลยมึงไม่ต้องเข้ามาในเพจกูเลย นะ ผมอยากจะบอกว่า นะครับ นี่คือเหตุผล ที่ผมไปสารไปยัง พี เอ็กซ์ นะครับ พี เอ็กซ์ นี่คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรือที่เคยเคยออกรายการถกไม่เถียง กับพี่ทิน เมื่อหลายปีก่อน กับคุณหญิงหมอพรทิพย์และพี่เอ็กซ์เนี่ยเป็นคนยืนยันว่า น้องแตงโม ไม่สามารถตกท้ายเรือได้และไม่สามารถโดนใบพัดเรือได้ และพี่เอ็กซ์เนี่ยสนิทกับเบิร์ดเทคนิคมากสนิทกับนายปอด้วยนะครับแต่เป็นคนกลาง ที่ไม่ได้เข้าข้างใคร นายปอมีการอ้าง ลุงเอ็กซ์ไปเป็นพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ลุงเอ็กซ์ นะครับมีคลิปวิดีโอจากช่องเจ็ดสี ยืนยันว่าน้องแตงโม ไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโม นะครับบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ปรากฏว่าลุงเอ็กซ์ถูกตัดการเป็นพยานที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับ ผมได้มีการคุยกับลุงเอ็กซ์นะครับมาโดยตลอด แล้วผมก็บอกลุงเอ็กซ์ว่าให้ไปเบิดให้ไปบอกเบิร์ดเทคนิค นะครับ หลังจากที่คลิปผมออกไป ลุงเอ็กซ์ก็ไปบอกเบิร์ดเทคนิค จนเบิร์ดเทคนิค ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับ ดี เอส ไอ นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะบอกว่า ผมต้องการต้องการให้เบิร์ดเทคนิค เข้ามาช่วยคลี่คลายบางอย่างที่เรามี คำถาม จำนวนมาก ที่จะถามเบิร์ดเทคนิค ทั้งเรื่องการเบิกเงินถอนเงิน บัญชีน้องแตงโมทั้งเรื่องโทรศัพท์มือถือของน้องแตงโม ทั้งเรื่องไลน์ของน้องแตงโมเรื่องต่างๆที่เบิร์ดเนี่ยเมื่อสามปีก่อนได้มีพูดถึงกติกในเรื่องการเรื่องของการ หลอกน้องแตงโมไปลงเรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือพยานหลักฐานสำคัญที่ตำรวจ ชุดทำคดีนี้ ไม่เคยมีการสอบเชิงลึก ของเบิร์ดเทคนิคมาก่อน ซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ ที่คนที่อยู่กับแตงโมเป็นคนสุดท้าย ซึ่งผมถือว่าบุคคลคนนี้คือเบิร์ดเทคนิคจะต้องออกมาช่วยน้องแตงโม ก่อนที่จะครบรอบสามปี ในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นบางคนเนี่ยนะครับ <coughs> ไม่รู้จริง ด่าผมผมไม่ว่า แต่ผมบอกอยากจะบอกว่า ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปก้าวล่วงเบิร์ดเทคนิค แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือพยานหลักฐานสำคัญที่ผมต้องการจากเบิร์ดเทคนิคก็คือ สิ่งที่ เรามีการตั้งคำถามกับเบิร์ดเทคนิคมากกว่า ห้าสิบคำถามในวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีชุดใหญ่ ของ ดี เอส ไอ มาร่วมสอบสวนก็คือพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมกลับจากต่างประเทศมาในวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด <coughs> ซึ่งทำไมถึงนัดวันที่สาม เราก็จะเอาผู้เชี่ยวชาญต่างๆทุกหน่วยงานสาขาอาชีพ มาพูดคุยกับเบิร์ดเทคนิค ผมยืนยันนะครับว่าเบิร์ดเทคนิคไม่ต้องกลัวความไม่ปลอดภัย เราสามารถคุ้มครองพยานเบิร์ดเทคนิคให้กับ หน่วยงานกรมสอบสวนพิเศษสามารถส่งคนไปดูแลความปลอดภัยให้เบิร์ดเทคนิคได้ แล้วผมก็บอกลุงเอ็กซ์ไปแล้วว่า เบิร์ดเทคนิคไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นเพราะ เรายืนยันว่าสิ่งที่เบิร์ดเทคนิคทำให้น้องแตงโมครั้งนี้นะครับจะไม่สูญเปล่า จะมีการออกหมายจับจะขอเป็นคดีพิเศษถ้าเบิร์ดเทคนิคให้ความร่วมมือกับ ดี เอส ไอ ซึ่งเมื่อเบิร์ดเทคนิคออกมาแถลงยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับ ดี เอส ไอ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ แค่นั้นเอง ถ้าผมไม่พูด <coughs> เบิร์ดเทคนิคก็ไม่ออกมานะครับ ถ้าผมไม่พูดเบิร์ดเทคนิคก็ไม่ออกมา วันนี้โมอมีนาสาระแหน่ นะครับทำแอ๊บแบ๊วน้ำตาคออ้างว่าเบิร์ดเทคนิคเสียใจที่ผมไปพูด ดูหมิ่น ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ สามปีก่อนผมเคยขอความช่วยเหลือจากโมอมีนา ร่วมกับเอกราชนามโพคิน วันที่เราจะมีการพิสูจน์ภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ว่ามีการตัดต่อหรือไม่อย่างไร ที่มีภาพกระติกกับน้องแตงโม โดยเราขอภาพต้นฉบับจากโมอมีนา โมอมีนาบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือค่ะยินดีให้ความร่วมมือค่ะแต่พอกลางคืน ไปไลฟ์สด กับแอนนา ว่าผมเสียเสียหายหาย ผมก็ไม่เคยว่า นะ ผมก็อดทน ต่อมาสารแหน่อีก อ้างว่ามีพยานฐานเด็ด สำคัญที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ ร่วมกับกระทรวงยุติธรรม ผมบอกให้เลยว่าคุณโมมีนาเนี่ย ไปพบคุณธนกิจ นะเสร็จแล้วเนี่ยไปชวนหมอหมู หมอหมูเนี่ย ก็ไปจำลองเรือกัน โดยยืมเรือของเพื่อนผมเอง นะครับ ไปจำลองเรือ โดยหมุนใบพัด เหมือนใช้หุ่นเหมือนตำรวจทำเอาหุ่นไปแล้วไปจำลองเรือใบพัด หมอหมูออกไปพูดว่า บาดแผลน้องแตงโม เกิดจากใบพัดเรือ จริงหรือไม่หมอหมู และโมอามีนาเนี่ย หลังจากนั้นสามปีผ่านมา เงียบกิ๊บ เพราะก่อกระแสน้องแตงโมจนมีคนรู้จักแล้ว จนกลับมามีงานการทำแล้วเพราะไปเกาะศพน้องแตงโม ต่อมา วันนี้มาสารแหน่แอ๊บแบ๊วไปร้องห่มร้องไห้ แต่แต่นะบอกว่าเบิร์ดเสียใจมาก มึงรู้ได้ยังไงเบิร์ดเสียใจมากผมคุยกับลุงเอ็กซ์ให้ลุงเอ็กซ์ไปบอกเบิร์ดเทคนิค เบิร์ดเทคนิคโทรมาหาดีเอสไอ ผมก็เลยประสานแล้วว่า ให้สอบวันที่สามมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนื่องจากจะต้องเตรียมหลักฐานข้อมูลสำคัญที่จะต้องให้เบิร์ดเทคนิค ไขปัญหาของน้องแตงโม สามปีที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยไปฟ้องหมอหมูที่แพทยสภา ว่าผิดจริยธรรมทางการแพทย์ ไปยืนยันว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ หมอหมูโทรมาหาผม พี่ครับ ผมขอความเมตตาช่วยถอนเรื่องให้ผมหน่อย ผมไม่ยืนยันว่าเกิดจากใบพัดเรือ ผมบอกได้คุณหมอผมไม่ได้ซีเรียสกับคุณหมอ ผมไปถอนเรื่องให้คุณหมอหมูเนี่ยที่แพทยสภา นะครับ แล้วหมอหมูก็รับปากผมว่า จะไม่พูดถึงบาดแผลน้องแตงโมว่าเกิดจากใบพัดเรืออีกเลย เพราะทุกอย่างผมก็อธิบายหมอหมูแล้วว่า คุณเป็นหมอ คุณต้องคุณไม่ได้เห็นเหตุการณ์ คุณไม่ได้เห็นตอนเกิดเหตุ คุณเพียงเอาตุ๊กตาไปจำลองกับโมมีนา แล้วคุณมาสรุปว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือเนี่ยผมว่ามันไม่เป็นธรรมต่อน้องแตงโม จริงหรือไม่โมมีนาไปจำลองกับหมอหมูจริงไหม ถ้าคุณบอกว่าไม่จริงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอที่ผมเก็บไว้มาสามปีก่อนมาเปิดให้พี่น้องประชาชนดู เรื่องของผมเนี่ยผมไม่เคยโกหกใคร คุณแอ๊บแบ๊วมาสามปีทำนู่นทำนี่พอตอนหลังเนี่ย ต่อมาเนี่ย สื่อไปสัมภาษณ์หนูไม่สัมภาษณ์แล้วหนูรู้หมดแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไง แม่งเอ้ยกูอยากจะบอกมึงแอ๊บแบ๊วมากเลยนะ วันนี้ขอปาชาดะโมมีนาสักวัน นะ เพราะมันแอ๊บแบ๊วเกินไปหนูรู้หมดแล้วเมื่อเทคนิคร้องไห้หนูเสียใจโอ้ยเวรเอ้ย ไม่อยากจะพูดนะอย่าอย่าอย่ามาแอ๊บแบ๊วกับผม ผมพูดตรงๆว่า ผมให้เบิร์ดเทคนิคมาเนี่ยเพราะจะช่วยประโยชน์ในการคลี่คลายคดีสามปีที่ผ่านมา เบิร์ดเทคนิคเป็นคนที่รู้ข้อเท็จจริงทุกเรื่อง เรามีการออกหมายเรียก พยานที่จะต้องมาสอบปากคำในวันที่สามถึงวันที่ เจ็ดมีนาคมทั้งสิ้นสิบห้าหมาย หนึ่ง เบิร์ดเทคนิค สอง อาวิชัย ที่ไม่ใช่วิชัย สังประภัย สาม อาวิชิต ที่เป็นกุญซือของแซน หรือกุญซือของตาเหลือก ที่โทรหา ตาเหลือกเนี่ย ทั้งวันทั้งคืน คนนี้เป็น ตำรวจ ระดับสูงของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง อาวิชัย เป็นตำรวจระดับสูงของกองบัญชาการตำรวจนครบาล มีความสนิทสนม กับบ้านตาเหลือก เป็นอย่างมาก อาวิทิต เป็นกุญซือของตาเหลือก ให้คำปรึกษาทั้งวันทั้งคืน นี่คือสุดยอดกุญซือของตาเหลือก ที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน อาวิทิตจะปฏิเสธก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เกินวันที่เจ็ดมีนาคม อาวิทิต ตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคุณต้องมาพบ พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมและคุณช่วยชี้แจงด้วยนะว่า คุณโทรหาตาเหลือกทำไมทั้งวันทั้งคืน หลังจากเกิดเหตุไม่นาน คนที่สามก็คือพี่แตง อดีตแฟนเก่าของน้องแตงโมที่จะมาเปิดปริศนาที่เก็บความลับไว้ หลายปีที่ผ่านมา จะมามอบหลักฐานเด็ดซึ่งผมทราบอยู่แล้วว่าพี่แตงจะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคนบนเรืออย่างไรอันนี้เมื่อสามปีก่อนผมได้คุยกับพี่แตง เรียบร้อยแล้ว คนที่สี่ ก็คือพี่บีมสรัญยูซึ่งพี่บีมสรัญยูก็จะเป็นหัวใจของคดีน้องแตงโมเช่นเดียวกัน อันนี้เอาเฉพาะ สำคัญสำคัญนะ นะผมจะจะบอกทุกคนว่า โมอมีนา อย่าแอ๊บแบ๊วถ้าแอ๊บแบ๊วคุณจะโดนอีกดอกจำไว้เลย ผมมีข้อมูลคุณเยอะคุณโมอมีนานะ ผมจะบอกให้นะครับ